ลุงคะฉันพาลูกค้ามาให้ค่ะ
เออ ไหน เออ มาตามมาอยากได้แบบไหนล่ะ
ฉันอยากเป็นอย่างเขาน่ะ
เธอ โอ้โห นี่แน่ใจนะ
ค่ะแต่นี่ครั้งแรกฉันตื่นเต้นจังเลย
คือแบบนี้ฉันก็เพิ่งทำครั้งแรกก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกัน
ปกติทำแบบจีนใช่ไหมคะ
บอกตามตรงส่วนใหญ่ฉันก็ทำแค่หน้าคน
หืม
แล้วจะทำขนด้วยไหมอ่ะ
ขนอะไร
เอาก็มันมีขนไปทั้งตัวแบบนี้
พวกเขาขนเยอะกว่าพวกเรา แต่ปกติก็ดูไม่ออกนะ
ยังไงก็ดูออก
มืออาชีพจริงๆแต่ฉันไม่เอาขนดีกว่า
แหมงั้นก็น่าเสียดาย จะมีผลอยู่แค่2 วัน ง่ายมากแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะ ฮะ เดี๋ยว
หมอคะฉันอยากได้จมูกที่เชิดเชิดหน่อย
โอ้โห นี่ถ้าเชิดกว่านี้อีกมันจะกลายเป็นหม้อสุกี้ไปนะ
หม้อสุกี้
ตามใจจัดให้ตามที่เธอชอบแหละ
หมอคะทำไมเอาแต่มองกอริลลานั่นล่ะ
โอ้ยไม่มองแล้วจะทำยังไงอ่ะ
ทำไมล่ะ
ก็เธอจะทำหน้าให้เหมือนมันนี่
ฉันไม่ได้เอาหน้านี้หน้านี้ต่างหาก
เอาแล้วก็ไม่บอกก่อนน่ะ
กระจอกอะ
เดี๋ยวอย่าดูเลยรับไม่ได้หรอกวางใจได้